สวัสดีค่ะ หงฟ้าชัยพรค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยากมาเล่าประสบการณ์ความแม่นยำก็คือดูดวงค่ะพี่น้องค่ะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะพี่น้องค่ะ ในชีวิตนี้หงฟ้าอีหยังสิเป๊ะขนาดนั้นค่ะพี่น้อง หงฟ้าเองก็พิสูจน์ด้วยตัวเจ้าของจั่งได้เชื่อค่ะพี่น้องค่ะ และท่านก็ให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีค่ะ นามของท่านก็คือหมอดูไข่ไก่ หมอตี๋ค่ะ วิชาที่ท่านใช้ก็คือ 1. ตอกไข่ไก่ดิบใส่จานค่ะ 2 ก็คือลายมือค่ะ ลายมือของเฮาข้างที่เฮาถนัดค่ะ 3 ก็คือใบหน้าของเรานะคะ แต่ต้องเป็นหน้าสดด้วยค่ะ ต้องเป็นหน้าสด ศาสตร์วิชาที่ท่านใช้ก็คือเป็นศาสตร์โบราณค่ะพี่น้องขา ท่านจั่งได้แม่นยำขนาดนี้ค่ะพี่น้องขา หงฟ้าก็เงิดคือกันว่าอีหยังสิเป๊ะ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  ท้วงหยังละแม่นเบิดแม่พี่น้องขา และกะหมอดูไข่ไก่หมอตี๋ของเฮาก็เคยถูกเชิญไปอีเวนต์ทั่วประเทศค่ะพี่น้องขา และที่สำคัญกว่านั้นค่ะพี่น้อง ยังเคยถูกไปสัมภาษณ์ผ่านวงในเว็บไซต์ชื่อดังระดับประเทศค่ะพี่น้องขา หงฟ้าก็เลยอยากเชิญชวนพี่น้องของเฮาสำหรับท่านใดที่อยากรู้ชะตาอนาคตของตัวเอง บ่ว่าสิเป็นการงาน การเงิน ความรัก หรืออื่นๆ ก็สามารถมาดูดวงกับหมอดูไข่ไก่ หมอตี๋ของเฮาได้ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะพี่น้องขา สำหรับท่านใดที่อยากโทรปรึกษาสายตรงกับหมอดูไข่ไก่ หมอตี๋เฮา ก็สามารถโทรได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 0918497956 หรือ Line ID egg.mortee และก็หรือจะเป็น QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่าน ณ ตอนนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ